ซีรีส์เก่าไม่เก็บ ตอน การเดินทางของมนุษย์ มนุษย์รู้จักการออกเดินทางมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เราเดินทางด้วยวัตถุประสงค์มากมาย บ้างเพื่อติดต่อสื่อสารเชื่อมสัมพันธ์ บ้างแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือค้าขาย บ้างก็เพื่อแสวงบุญ หนทางยิ่งไกลมากแค่ไหน ก็ยิ่งใช้เวลาเดินทางมากเท่านั้น เป็นแรมวัน แรมปี มนุษย์จึงต้องคิดค้นวิธีการเดินทางใหม่ๆ เพื่อให้เดินทางได้สะดวกสบายและรวดเร็วยิ่งขึ้น กรีก ชาติแรกที่สร้างถนนเชื่อมระหว่างเมืองต่างๆ คู่ไปกับการเดินเรือเพื่อขนส่งสินค้า ชาวซูเมเรียนจึงเป็นยอดนักขาย และยังเป็นยอดนักประดิษฐ์อีกด้วย ล้อ สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยทุ่นแรงในการขนส่ง ใช้ประกอบยานพาหนะนำไปเทียมสัตว์ เช่น ม้า ลา หรือวัว ด้วยเหตุนี้ การค้าขายของชาวซูเมเรียนจึงขยายสู่อาณาจักรอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว เรือ ยานพาหนะรูปแบบแรกๆของไทยที่สร้างจากวัสดุธรรมชาติ เข้ากับภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยแม่น้ำลำคลอง เรือจึงเหมาะกับการเดินทางไปมาหาสู่ ขนส่งสิ่งของ ค้าขายสินค้า หรือกระทั่งเป็นที่อยู่อาศัย เกวียน พาหนะขับเคลื่อนสองล้อที่ใช้แรงงานสัตว์เทียมลาก เช่น วัว ควาย ได้ต้นแบบมาจากชาวซูเมเรียน ได้รับการบันทึกในประวัติศาสตร์ไทยว่าเป็นยานพาหนะที่ใช้มาอย่างยาวนานเพื่อเดินทางและทำเกษตรกรรม รถยนต์ Mercedes-Benz รุ่น ยี่สิบแปด เอช พี รถยนต์คันแรกในประเทศไทย กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์น้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมรับหน้าที่เป็นสารถี เกิดขึ้นพร้อมกับถนนเส้นแรกของไทย เจริญกรุง หรือที่ฝรั่งเรียกว่า นิวโรด สร้างขึ้นตามความต้องการของต่างชาติ ว่าสยามเดินทางลำบาก ไม่มีถนน สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่ ก่อนจะแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด พร้อมกับถนนบำรุงเมือง ถนนเฟื่องนครที่สร้างขึ้นในคราวเดียวกัน รถสำล้อถีบ พาหนะขนาดเล็กมีสามล้อ แต่ถ้าติดเครื่องยนต์เรียกว่าสำล้อเครื่อง ดัดแปลงมาจากรถเจ๊ก หรือยานพาหนะใช้คนลากที่มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น รถเมล์ขาว หรือรถเมล์นายเลิศ รถโดยสารประจำทางสายแรกของไทย เรียกชื่อตามสีสันของตัวรถ วิ่งจากประตูน้ำไปสี่พระยา ก่อนจะขยายกิจการไปทั่วกรุงเทพ ปัจจุบันขนส่งสาธารณะของไทยมีให้เห็นหลากหลายรูปแบบ ทั้งรถเมล์ปรับอากาศ รถไฟฟ้าบนดินหรือใต้ดิน การเดินทางบางรูปแบบค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงคำบอกเล่า หรือโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่ด้วยเทคโนโลยีที่แสนชาญฉลาด ทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องธรรมดา มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ที่ทำให้การขนส่งเป็นเรื่องง่าย เดินทางข้ามจังหวัดได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และเดินทางข้ามทวีปโดยใช้เวลาไม่ถึงวัน ชีวิตเองก็เหมือนการเดินทางที่อาจต้องเปลี่ยนตามกาลเวลา เส้นทางอาจไม่ราบเรียบหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปจะพบว่าเราเดินทางมาไกลขนาดนี้เลยหรือ จงภูมิใจที่เดินทางมาไกลขนาดนี้ สถานีวัยเก๋าไม่ใช่สถานีสุดท้าย แต่เป็นสถานีใหม่ของชีวิต Next Station ยังแฮปปี้ สถานีต่อไป ยังแฮปปี้ ยังแฮปปี้